ในคลิปนี้ก็เป็นการจะกลับบ้านค่ะ จะกลับราชบุรีแต่จะมาขอพรณตอนนี้ในคลิปนี้อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะก่อนจะกลับค่ะพี่น้องค่ะก่อนจะกลับมาทำการทำงานก่อนจะมาสู่การทำงานหาเลี้ยงครอบครัวของเฮาค่ะก็กลับมาขอพรกับพ่อใหญ่หรือว่าตาทวด ตาค่ะตาที่เลี้ยงมาแต่น้อย ก็ได้เงินมาสามร้อยใส่ในอันจานให้ตาเนาะจะผูกจะผูกแขนให้ตาแล้วเราก็จะพากันกลับเดินทางมาราชบุรีค่ะพี่น้องคะตาข่อยก็อายุเก้าสิบห้าปีแล้วแก่มากแล้วนะคะจำหลานจำได้แต่ซื่อค่ะแต่ว่าหน้าตากับพ่อลางๆอ่ะล่ะแต่ว่ายังเป็นคนอารมณ์ดีคือเก่าค่ะยังฮักลูกหลานอยู่คือเก่าตามีอายุยืนแฮงเพราะว่าเห็นฮอดหลานฮอดเหลนฮอดหลอนเด้อจ้าเด้ออ่านั่นก็มีป้ามีแม่มีน้ามีน้องๆค่ะจะมาผูกแขนให้ตาเราจะกลับราชบุรีและชลบุรีกันค่ะเพราะว่าหยังตีเฮาสิกลับมาทำการทำงานได้กลับมาบ้านได้ไปนอนอยู่บ้านสองคืนกับสามวันก็เดินทางแล้วจ้ะพี่น้องค่ะกลับไปทำธุระนิดๆหน่อยๆหลังจากที่ไม่ได้กลับไปนานเลยค่ะพี่น้องค่ะปัดที่นี่ได้กลับไปแล้วก็เลยได้ไปบ่โดดเนาะต่างคนต่างมีภาระหน้าที่มีการมีงานว่าหั่นสามาตุ่มมาโฮมกันซ้ำนี่ก็มีความสุขแหละค่ะมีคุณค่าทางใจมีเงินสิว่ามีเงินหลายก็สามร้อยบ่ก็มีอยู่ค่ะแต่ว่าเอ่อเป็นความสบายใจของเฮาหนูจกออกมาสามร้อยบาทนี่คือเป็นความสบายใจเพราะเราก็จะเดินทางมีหลายก็จะให้หลายเฮาเฮาเฮาบ่เฮาบ่สะดวกเฮาก็เลยให้ได้แค่สามร้อยก็ถือว่าหลายสำหรับเฮาอยู่เด้ค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ไม่ไม่วัดค่ากันที่ว่าทำไมเธอใช้จ่ายอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมเธอให้ตาน้อยจังเลยคือคือเอาลักเอาจริงๆนะคะพี่น้องคะเฮาก็มีค่าใช้จ่ายหลายอย่างเพิ่นก็บ่ได้เรียกร้องแต่เฮาให้เพิ่นด้วยความรักให้ให้ตาสามร้อยไว้จะซื้อกินเด้อตาเด้อจังซี้นะลูกหลานกลับมาให้เอาเชือกเอาฝ้ายมาผูกแขนตาเพราะว่าเราจะเดินทางไปทำมาหากินให้ขอพรจากพ่อใหญ่เฮาก็ให้พรพ่อใหญ่เฮาผูกแขนให้ตามีชีวิตยืนยาวนำลูกนำหลานไปโดนๆเด้อจังซี้นะทั้งลูกทั้งหลานทั้งเหลนทั้งน้าทั้งแม่ทั้งป้าอ่ายายก็เสียไปโดนไปโดนแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะเหลือแต่ตาค่ะเฮาก็เป็นเฮาจะเฮ็ดแบบนี้คือเฮาจะไปทำงานอยู่ไสก็แล้วแต่เฮามีพ่อมีแม่หรือปู่ย่าตายายเฮาสิขอพรอ่าผู้เฒ่าแบบนี้เด้อค่ะเด้อความเชื่อของทางเฮาเด้อค่ะเด้อทางอีสานเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะข่อยก็เป็นหลานถูกเพิ่นเลี้ยงมาแต่น้อยแต่แต่เล็กแต่น้อยข่อยก็ยังบ่ลืมบุญคุณพ่อใหญ่คือเก่ากลับคืนไปเห็นเพิ่นกินข้าวแซ่บนอนหลับข่อยก็ดีใจดีใจพี่น้องค่ะเพิ่นเลี้ยงมาพาใหญ่ข่อยก็ข่อยก็ออกจากบ้านมาเหอเร่ร่อนออกมามาทำการทำงานอยู่พี่ก็หลายปียี่สิบกว่าปีพี่น้องค่ะจนมีลูกใหญ่ละล่ะอ่า บัดที่นี่ก็กลับไปก็ไปเออนั่นล่ะตามที่เห็นตามภาพล่ะพี่น้องค่ะน้ำตากะพาหน่วยจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเว้าไปก็เว้าหยังก็บ่ออกดอกค่ะพี่น้องค่ะมันรู้สึกว่ามันตื้นตันใจกลับไปชาร์จเอาพลังไปเติมพลังนี่ได้แค่สองคืนสามวันก็พอพี่น้องค่ะเนาะโอกาสหน้าเฮาจะกลับไปใหม่ข้อยก็จะเป็นการเดินทางกับน้องก็จะพากันเดินทางให้น้องมารับแล้วก็ไปนำน้องน้องก็กลับมาส่งค่ะพี่น้องค่ะก็เดินทางก็หลายชั่วโมงอยู่เนาะแต่ว่าหนึ่งในหั้นก็คือฮักว่าซั่นซะฮักและเทิดทูนตาเนาะตาเฮาเลี้ยงมาพาใหญ่นั่นล่ะค่ะทั้งน้องไผ่และน้องๆทุกผู้ทุกคนก็มาผูกแขนตาเนาะค่ะเนาะเฮาจะเดินทางขอพรผู้หลักผู้ใหญ่เป็นเสาหลักของครอบครัวของเฮาถึงจะแก่แล้วถึงจะอายุมากแล้วเฮาก็ยังนับถืออยู่คือเก่านะคะเนาะความฮักความผูกพันเนาะพี่น้องค่ะ เฮาเชื่อเนาะค่ะว่าสักมื้อหนึ่งเฮาบ่มองข้ามเฮาบ่ทิ้งบ่ข้ามผู้ให้มีพระคุณต่อเฮาเฮาเฮ็ดหยังเฮาก็เจริญรุ่งเรืองเนาะพี่น้องค่ะมีน้อยให้น้อยมีมากให้มากแล้วแล้วแต่ตามศรัทธาของเราเนาะค่ะพี่น้องค่ะข้อยก็ถือว่าโอเคแหละส่ำนี้น่ะไว้บัดโอกาสหน้าก็จั่งจะให้อีกเรื่อยๆจั่งซี้นะพี่น้องค่ะบัดทีนี้พอข้อยเฮ็ดแล้วแล้ว ผูกแขนตาเรียบร้อยแล้วก็ไปเห็นผักขะแยงเด้อพี่น้องน้าเพิ่นปลูกไว้งามงามข้อยก็เลยมาดึงเอาน้าบอกว่าเอาไปปลูกอยู่ทางพุ่นแหน่นางว่าซั่นข้อยก็เลยถอนเอาเด้อพี่น้องลกเอาลกเอาประมาณกำใหญ่หนึ่งนั่นล่ะจ้าหลังจากนั้นแล้วข้อยก็จะไปเบิ่งอ่าที่ของข้อยซื้อไว้ซื้อนำน้าไว้แต่โดนละค่ะปล่อยไว้ให้แม่เพิ่นเฮ็ดไร่มันเนาะพี่น้องค่ะนี่ล่ะค่ะบ่หลายดอกค่ะด้วยน้ำพักน้ำแรงที่เราซื้อไว้นี่แหละพี่น้องค่ะซื้อไว้แต่หลายปีแล้วก็ค่ะแม่เพิ่นก็ปลูกมันเนาะค่ะเนาะปลูกมันปลูกหยังแล้วบัดทีนี้เฮาก็มาเบิ่งโอ้ยขึ้นมาเบิ่งนางเนี่ยซื้อนางไว้ถิ่มนางไว้ปะปล่อยนางไว้ตั้งหลายปีดีดักพี่น้องค่ะเห็นแล้วก็น้ำตาตกเลยพี่น้องคือสิตนจะขวางออกไปเฮ็ดการเฮ็ดงานไปทำมาหากินทางอื่นกวางไก่เนาะพี่น้องบ้านเกิดเมืองนองเอ้าพี่น้องค่ะตั้งหน้าตั้งตามุ่งหน้าเข้าราชบุรีแล้วเด้อค่ะ